ขอให้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างนะครับความรุนแรงไม่มีนะครับความรุนแรงจะไม่มีนะครับ ไม่ไม่ออกันเข้ามานะครับให้ยืนให้ยืนเฉยๆนะครับให้ยืนเฉยๆนะครับ ให้ยืนเฉยๆนะครับไม่ยืนเข้ามาไม่เดินมายืนอยู่นะครับ นะครับให้ยืนเฉยๆนะครับ นะครับ ตามข้อตกลงกันไว้นะครับ ไม่เดินเข้ามานะครับถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปแต่ไม่เดินเข้ามา ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมนะครับตามข้อตกลงครับขอบคุณครับขอบคุณนะ อ่าสืบสวนสืบสวน อ่าพอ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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกราบนะครับกราบพ่อหลวงนะครับนะครับก็ ครับขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่าน นะครับ คนไทยกันให้อภัยกันนะครับให้อภัยกันนะครับสำนึกผิดให้อภัยกันนะครับหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับของกฎหมาย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ โอเคครับเอาพี่ศักดิ์เชิญครับ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับนะ พี่น้องครับ เกียรติของลูกผู้ชายเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนได้ทำตามหน้าที่แล้วหลายคนต้องการให้จับผู้ต้องหามาไม่ได้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ว่าอส ในอำเภอทางอำเภอนะเขาทำตามหน้าที่ที่ประชาชนเรียกร้องแล้ววันนี้ในเมื่อผู้ต้องหา มาถึงก้มลงกราบขอขมาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พี่น้องนี่คือสิ่งที่เราต้องการพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องการและเป็นภาพลักษณ์ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีพี่น้องเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากเลยหาที่สุดไม่ได้เป็นโมเดลเป็นโมเดลของอำเภอเกาะสมุยไม่สร้างความวุ่นวายพี่น้องครับ พี่น้องครับนะเราจะเดือดจะร้อนจะยังไงก็แล้วแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ เราทำอะไรเขาไม่ได้เราอย่าไปตามปาก เพื่อหานแพร่ทัน อ่านศพพ่อว่างั้นเถอะเราอย่า ไปตามบาปพี่น้องเราให้ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา ด้วยกันในพี่น้องไม่นานพี่น้องเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วคนที่จับจ้วงเบื้องพระยุคลบาท ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มีวันเป็นไปมีอันเป็นไปโดยที่ไม่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าโกรธเขาอย่าโกรธเขาให้อโหสิเขาให้อโหสิเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำ นะพี่น้องนะ เดี๋ยว นะสิบนิ้วก้มลงกราบพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เลือดมันข้นกว่าน้ำที่รวมตัวกันวันนี้ได้เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผู้ต้องหามาได้เนี่ยนากราบขอบพระคุณมากเสร็จแล้วเราจะได้แยกย้ายกันไป นะนะเดี๋ยวให้รองรองรองผู้กำกับชี้แจงหน่อย
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้กำกับนะครับท่านผู้กำกับเทเวศนะครับผู้กำกับบ่อผุดชี้แจงการขั้นตอนการดำเนินคดีของเขาต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแยกย้ายกันกลับครับผมครับ
ครับขอเรียนท่านพี่พ่อแม่พี่น้องครับในส่วนของการดำเนินการ ซึ่งนะครับเราได้ขออำนาจศาล ออกหมายจับนะครับแล้วก็มีการดำเนินการจับกุมตัวนะครับในส่วนก็วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับต้องควบคุมตัวไปที่ที่ศาลเพื่อฝากขังนะก็เป็นพรุ่งนี้วันวันเป็นวันจันทร์นะครับก็เรายังมีเราดำเนินเด็ดขาดนะครับผมเข้าใจความรู้สึกผมเองก็เหมือนก็มีลูก ตื้นตันใจพี่น้องที่มา จงรักภักดีต่อท่านนะครับไม่ต้องกังวลครับผมรับปากด้วยลูกเกียรติลูกผู้ชายครับ
ครับขอเชิญ นะครับแยกย้ายนะครับแยกย้ายนะครับแยกย้าย ถ้าถ้าถ้าใครติดใจตรงไหนนะครับก็จะมีแกนนำนะครับแกนนำแจ้งทาง Facebook นะครับ Facebook นะครับ ใครจะให้ปากคำนะครับใครจะให้ปากคำเข้ามานะครับให้ลงมา อะไรนะ ขอโทษ อ่าถอยกันงั้นถ้างั้นถอยไปก่อนครับถอยนิดนึง ตามข้อตกลง ผมเชื่อผมเชื่อประชาชนของผมนะครับผมเชื่อ ว่าทุกคนทำได้ เปิดให้ให้ประชาชนเขาได้เห็นนะครับได้เห็นจะได้จะได้ ให้เล่นเล่น ทาง ขอกันนะครับขอกัน ถอยไปนะครับถอยไปขอขอแค่นี้นะครับขอกันแค่นี้ ไม่โยนนะครับไม่โยนสิ่งของนะครับสัญญานะครับ จับครับจับจับครับตำรวจจับครับ เพื่อพ่อหลวงของเรานะครับให้ขอให้สงบนะครับ ทุกคนทุกคนเงียบครับทุกคนเงียบนะครับ เปิดทางนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า เปิดทางครับเปิดทาง เอาเป็นมา เงียบครับเงียบเงียบครับเงียบครับเงียบครับ เงียบครับ เอานะครับถ่ายรูปนะครับให้ทนายความนะครับถ่ายให้นะครับ นะครับ เอานะครับ เอาครับ ตามข้อตกลงนะครับตามข้อตกลงนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับขอกันนะครับ เอาพอครับพอพอ นะครับ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ในนามของสภ.บ่อผุดนะครับ อำเภอนะ ครับเกาะสมุยนะครับ ทุกหน่วยนะครับ ทุกหน่วยขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำตามข้อตกลงนะครับ นะครับ สำหรับเรื่องดำเนินคดีนะครับใครที่ยังไม่มาลงชื่อก็ให้มานะครับตามปกตินะครับขอขอบคุณครับ หลังจากนี้ก็แยกย้ายกันนะทำหน้าที่นะครับลูกที่ดีของพ่อต่อไปนะครับขอบคุณครับ